วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลนะฮะอ่าแฟนเพจนุชซี่ชาแนลนะคะอหย่างเธอขึ้นนอนไม่ตื่นแท้ ตอนนี้เฮาอยู่ที่ทะเลหาดนางรำนะคะ บอดเป็นภาพมาถ่ายรูปมาทะเลนะคะก่อนจะไปงานคืนนี้นะงานงานคืนนี้ งานมื้อนี้อยู่มาบยางพร อ่า ตรงตรงข้ามยังไงเธอ
ตรงข้ามร้านปากต่อปาก
ร้าน ร้านปากต่อปากนะคะตรงข้ามร้านปากต่อปากนะคะ เต็มวงเต็มโชว์นะคะคืนนี้พี่น้องก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอันทีมวงอันทีมงานเฮาในเด้อพี่น้องวันนี้เต็มวงเต็มโชว์นะตอนตอนนี้เฮามาแวะทะเลนะ
ฮ้อนนะฮ้อนแซ่บหนา
ตอน ตัวออกแดดนี่วุ้ยคือสิแหล่เขาอยู่จากคนแหล่อยู่อย่างก็แห้งแหล่ตื่มพี่น้องตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็เลยยังมาซื้อน้ำนะคะเดินมาซื้อน้ำ
ค่ะ เอา
นี่ขอบอก
ยังไม่กินลูกชิ้น
น้องโจก็มาด้วยนะเดี๋ยวจะสั่ง
ไอ้เต้าดักต้น
เดี๋ยวจะสั่งลูกชิ้นนะฮะ
ตอนนี้เราก็อยู่ถึงร้านแล้วนะคะอ้วนอยากกินอันนี้ ปูอัด
ไปเท่าไหร่คะ
กินปูอัดเอา เอา เอาสองอันก็ได้ปูอัดนะ
ฮะ
กินพออยาก
เอาเดี๋ยว
อืมเอาอันเดียว เพิ่นสิเอาหยังบ่นั่น
ยัง
ตอนนี้เราก็ซื้อลูกชิ้นนะคะทุกคน
เอายัง
อุ้ยสั่งซื้อลูกชิ้น
อะไร
ว้าว อู้โจ
ซื้อลูกชิ้นห้องทองไปก่อนพี่น้องหิวเขานะ
เดี๋ยวสุดทะเล
ตอนนี้ ส่วนทะเลเสือแลบลิ้นเคยเห็นอยู่บ่พี่น้อง
สุดแหลบเลน
มันแดดแหม
อันนี้สิเผาขึ้น เผาขึ้นได้เลย อ่อนเราเป็นจะอยู่
โอ้ยทายหนาค่ะเนี่ย
เปลี่ยนจุดใหม่บ่ โอ้ย
อหย่าง อะไรหรอคะ
ขาวมากเลยนะ ค่ะ
ก็แบบ
ทะเลหนาแสบวัด
เบิงเบิงไอ้ต้นหมีด่าต้นแต่งตัวพี่น้อง
เทรนอะไรคะเนี่ย
ทุ่งเผาทุ่งเผาเขียวไหม เฟนใหม่นะ
เบิ้งทุ่งเถา มันกัดแต่งตัวนาง
มันต้องแปลกใหม่แบบนี้ครับพี่น้อง
มันต้องแปลกใหม่วะซ้ำปีโรดเด้อหนู
แต่ว่าอ่าทะเลอุ้ยใสมากนะแบบแบบสะอาดมากๆเลย
น้ำใส่เนาะ
เมื่อนี้คนคนจะจะจะหลายอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่า
วันนี้วันหยุดด้วยรถเด้อโจ
แต่ว่าเขาก็หาเขาก็ย่างหาหม่องหม่องที่ว่าคนน้อยที่สุดนะคะก็ได้หม่องนั่งอยู่โซนนอกๆนะคะก็ต้องการเป็นความส่วนตัวนิดนึงเพราะว่า บอสเพิ่นนั่น จะถ่ายบิกินี่ว่าซั่นพี่น้อง ก็เลยต้องหาหม่องเป็นส่วนตัวจักหน่อยนะคะเพราะคนหลายเขาก็
ซื้อน้ำแล้วแน่
อ่าเพิ่นก็บ่กล้าใส่อั่นโชว์ปานใดนะคะถ้าคนเยอะนะคะแต่ว่าตอนนี้เด็กน้อยหลายพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม ช่วงปิดเทอมนะคะ ก็คนก็สิหลายแน่นะคะแต่ว่าแต่ว่าทะเลสาบสวยมากนะคะ
โจซื้อน้ำไปให้
ได้ถ่ายรูปน้องเขาเจ้าได้จะช็อตแล้วพี่น้องจะได้ลงได้ลงเฟซบ่เบิ่งการแต่งตัวอิหยังก็ลืม ลืมฮอดเครื่องอาบน้ำลืมฮอดอัน เครื่องแต่งกายแต่งหน้าโอ้ย พลาดแฮงมารอบนี้บ่ได้แต่งหน้าแต่งตาเลย
ส้มหนาแน่ แว่นตาเนาะอืม
อันนี้แว่นตา อันนี้ห้าสิบบาทนะฮะ โปรโมทได้ห้าสิบบาท
นั่นแหละ
แว่นตาห้าสิบบาท ซื้ออยู่
โจสองแก้ว
กาชาดกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ดินดีน้ำสด โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไป
อันนี้ โอเค เดี๋ยวสิย่างพาไปหาบอลนะครับ
หม่องนางกันเลย
หม่องนั่งเนาะโอเคค่ะ
นี่เราก็ไปซื้อ แนวมากินนะคะเป็นเอ่อ
ปุ๊บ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 เห็นไหมเห็นเห็นรถไหม
ไม่เห็น อยู่ฝั่งมาม่าฝั่งนี้สิ
นี่ลูกศิษย์
ซื้ออาม่านางจิ๊บเบาๆนะคะก็เราจะไม่ไปใกล้คนมากนะคะเพราะว่าเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยเนาะ ไปหาหมองนางหมองนางไหนแล้ววะ โอ้ยเบิ่งอันในอันในอันรองเท้ามีแต่อันใส่ ใส่บีด นี่ก็ไปถึงเราก็จะถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้บอลไปอาจจะไปเป็นสูตรนะคะทุกคน
บอสเพิ่นไปเปลี่ยนชุดอยู่มั้งค่ะ บอสไปเปลี่ยนชุด
โอเคค่ะ
ไก่บ่
บอกไกลๆ อันนี้สาวสวย
น้ำ แม่
อันนี้แม่ปอนะคะ
เออบ่
พยาบาลฟินแลนด์
น้ำไปอยู่อ่ะ
บอสบิ๊กของเรานะคะ เอาใส่ถุงไว้อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทะเลนะคะ
ตัวน้ำอะไรน้ำโค้กบ่
ริมทะเล
โค้กจะไปสุด
นี่ไม่ออกโอ้เบอร์ คนเยอะมากแต่หมองหมองเขาอยู่คนสีหน่อยๆนะคะ อันนี้คือเอ่อน้ำแบบไซส์แบบไซส์อย่างนี้ อันนี้คือคนน้อยที่สุดแล้วนะฝั่งนี้อ่ะ ก็ปกติคนเยอะแต่แต่มวนเนาะปกติล่ะ
เออจะมองอยู่
เอออยากเล่นน่ะ
ตอนนั้นว่าเออ
นี่ยังก็ โอ้ย นี่นะคะ มาแล้วนะคะบอสเรามาแล้วนะคะแบบชัมโรดนะทุกคนค่ะ นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศรอบๆติดภูเขาพี่น้องเบิ้ง
งาน บอสมาแล้วนะคะ มา
โอ้ย
เดี๋ยวไปถ่ายคลิปไปถ่ายรูปให้บอสก่อนนะฮะ
โอเคค่ะ
ไม่
อันนี้บอสกำลังลงไปถ่าย รูปนะคะ อันนี้กับพี่โจโจก็จะเป็นผู้ถือกล่องนะคะ ก็จะเป็นแม่บอยช่างแต่งหน้าของเรานะคะว้าย อะไรนะ แม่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 ไม่พุงแล้วน่ะพุงแล้วน่ะ พุงลง ไปแล้วล่าสุดถอดเกือบแล้วล่าสุด ว้ายได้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 ไม่ได้ดักหัวมือนี่ ตอนนี้ค่ะก็จะเป็นเอ่อชุดบิกินี่นะคะ ของบอส เนี่ยเบิ่งใกล้ๆพี่น้องใกล้ๆบุญละค่ะ เขาบอกมาถ่ายบิกินี่นะคะหลังจากเอ่อคลอดน้องนาริตะนะคะก็เด็กไปลงไปดำมูนะคะเราต้องเฝ้ากระเป๋าเป๋าของแฮบอร์ดนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศ เอ่อทริปเลนะคะ ที่บอสเพิ่น ตั้งใจจะมาถ่ายรูปนะคะทุกคนค่ะพูดเป็นจุ่มเป็นจุ่มค่ะสด <laughs> นั่งเมืองมูถ่ายรูปพี่น้องค่ะ <laughs> เฝ้าของวนไปจ้า <laughs> บอสเพิ่นกำลังถ่ายรูปอยู่ด้านล่างนะคะกับบริไกลจากหมองนี้นะคะทุกคนค่ะแต่เขากะ ต้องเฝ้าไว้นะคะ เพราะว่าเขากะ ต้องระมัดระวังไว้ด้วยเนาะแต่อันนี้ก็เป็นช่องพี่นุชซี่นะคะจะพี่นุชซี่กำลังไปถ่ายรูปให้บอสนะคะ เพราะว่าตอนนี้บอสถ่ายชุดว่ายน้ำนะคะ ติดตามได้ที่เพจบอสเลยนะคะ เดี๋ยวจะเรียกสิ แพนกล้องไปให้เบิงนะคะ กำลังขึ้นมาแล้ว กำลังขึ้นมาแล้วพี่น้อง บอสกำลังขึ้นมานะคะ แบบ ทะเลสวยมากเมืองนดกัดยางเป็นบริการให้บอสนะคะ นี่ขึ้นมาแล้ว บอสมันขึ้นมาแล้วเพิ่นก็สิไปเปลี่ยนชุด เพิ่นก็สิไปเปลี่ยนชุดอีกชุดหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะ นี่ บอสของเรา นะคะ
อ่า
แดดบ่
ร้อนนะ
แม่เปลี่ยนชุดก่อนไหม
บอสจะไปเปลี่ยนชุดเลยนะ
บอส บอสแล้วสิ
แฟนคลับเพิ่นมาขอถ่ายรูปพี่น้อง
อืม
เพิ่นขายลอตเตอรี่
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เพิ่นสิไปเปลี่ยนชุดอีกเป็นบ่
แฟนคลับมาขอถ่ายรูปบอสนะ มื้อนี้ทะเลเดือดเป็นไฟพี่น้อง
เป็นยังเขาเดี๋ยวเป็นไฟ
เพราะว่าบอสเซ็กซี่บิกินี่
<laughs>
แบบสู้ซ่าพี่น้อง
ก็ใส่อารมณ์แท้
แบบว่าทะเลมันเดือดนะเธอ ทะเลเดือดมากนะ
มาทะเลเขาจะมาพักผ่อนมามันบอกก็สิเดือด
เดือดเพราะว่าพริกล้านเม็ดนะฮะ บอสพริกล้านเม็ดนะฮะ
มีทิชชู่ป่ะหนู
เรา อยู่ทั้งหมด นะ
เอฟซีเพิ่นมาขอถ่ายรูปนะคะ
เอาเธอก็สวยแท้ ทะเลไหม
นั่น
เอาอย่าหันดูหลาย
เอา บ่หันดูก็ได้ ดูหน้าเว้ย
อุ้ยกูหอมหนูสินห่วยห่วย
หิวข้าวบ่แม่
จ้าเดี๋ยวอยู่ใต้หน้าก่อน
อ้านึกว่าสุดแดงแล้วหยี่แท้ นึกว่ามันมีซับนี่เบิ่งเพิ่นโซบอยากโซแผ่นหลัง
เสือเสือแขนยาวหนูสวยชีวิต
<laughs> นี่นะคะบรรยากาศเบิ่งเบิ่งเบิ่งอวดอวดอวดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> บอดบอด <laughs> ใจนะทุกคนค่ะ <laughs>
ตอนนี้กำลังจะกลับแล้วนะคะพี่น้องตอนนี้กำลังจะกลับนะคะ
ใช่ค่ะ
ยางมาเอารถตู้พี่น้องยางยางมาขับรถตู้ไปรับบอสนะคะที่อ่าหม่องหม่องหม่องนั่งเล่นนะคะ ตอนนี้ก็จะ
เลย
อำลาพาจากทะเลแล้วนะคะ มาจากสองชั่วโมงก็ยังดีพี่น้อง ก็ถือว่าได้เที่ยวทะเลอยู่นะคะ
ได้เห็นเด่นถึงน้ำอยู่ถึงน้ำน้ำทะเล
ถึงน้ำอยู่ได้เหยียบอยู่
ได้เหยียบน้ำทะเลอยู่
<laughs> ได้เหยียบทะเลอยู่
โอเคค่ะ
บัดนี้ ทะเลน้ำนี่ใสแห้งพี่น้อง แนะนำนะหาดนางรำนะคะ คือน้ำใสอีหลีแบบใสแบบงามนะ บรรยากาศได้นะคะ ผู้ใดว่างกับภาพอ่าครอบครัวมาพักผ่อนนะคะ ก็ถือว่าบรรยากาศได้อยู่นะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าคือสิได้มาใหม่ดอกพี่น้อง ไม่คน
ก็บอก
<laughs> โอเคค่ะพี่น้อง อ่าฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานเฮ้าพร้อมนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะนุชซี่กับตัวเล็กนะคะสองคนนะคะ ฝากช่องก็อ่าช่อง YouTube นุชซี่ Channel นะคะ แล้วก็แฟนเพจนุชซี่ Channel เหมือนกันนะคะ แล้วก็ของตัวเล็กก็ตัวเล็ก Channel นะคะ ของช่อง YouTube นะคะ
โอเค
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไปก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวโอกาสหน้าถ่ายคลิปให้ดูใหม่นะ โอเค บ๊ายบาย